สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ ตอนนี้การแข่งขันในลีกอเมริการายการ Athlete Unlimited Pro Volleyball เนี่ยกำลังร้อนระอุกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าทีมสีฟ้าทีมของมอร์แกนเฮนส์ซึ่งหนึ่งในสมาชิกของทีมนี้นะคะ ก็มีชมพู่พรพรรณเกิดปราดนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยของเราร่วมอยู่ด้วยนะคะ และหลังจากจบการแข่งขันไปเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นความสัมพันธ์หรือว่าเคมีที่มันเข้ากันอย่างลงตัวค่ะระหว่างชมพู่พรพรรณเกิดปราดกับคูเปอร์ค่ะ สองคนนี้เหมือนประสานงานกันได้อย่างลงล็อกลงตัวอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ มีจังหวะเด็ดๆในช่วงที่ชมพู่นั้นเซตจ่ายบอลให้กับคูเปอร์เพื่อทำแต้มนะคะ แล้วก็ดูว่าคูเปอร์เธอจะชอบใจเอามากๆเลยทีเดียวค่ะ จะไม่ชอบใจได้อย่างไรนะคะ จบการแข่งขันในเกมนี้เนี่ยคูเปอร์ก็ขึ้นเป็น เอ็ม วี พี อันดับหนึ่งของแมตช์ไปเลยค่ะ บวกคะแนนไปอีกเพียบเลยนะคะ วันนี้ต่ายนำเอาไฮไลท์เด็ดๆนะคะระหว่างการเซตของชมพู่พรพรรณเกิดปราดในการแข่งขันระหว่างทีมสีฟ้ากับทีมสีส้มมาฝากกันด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยนะคะ ในจังหวะนี้ค่ะทีมสีส้มเสิร์ฟมานะคะมอร์แกนเฮนส์รับบอลเข้าจุดค่ะ ชมพู่เซตจ่ายบอลไปนะคะ เพื่อนตีอย่างหนักเลยค่ะ บอลก็กระเด็นออกไปแดนหลังเป็นแต้มของทีมสีฟ้าเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ สุดยอดมากๆนะคะ มาจากสามเมตรเลยนะ และในจังหวะถัดมานะคะ สีฟ้าเสิร์ฟไป วาเลนตินแอนเดอร์สันเซตนะคะ เดราครูสตบไปอย่างหนักค่ะ ชมพู่เก็บได้นะคะ ส่งให้มอร์แกนเฮนส์ค่ะ มอร์แกนเฮนส์นะคะ ก็ส่งไปให้เพื่อนนะคะ ปรากฏว่าขึ้นตีบอลแก้ได้สำเร็จนะคะ สวยมากนะคะสำหรับจังหวะนี้ ก็ต้องบอกเลยนะคะ ทุกคนว่าการประสานงานของทีมนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงล็อกลงตัวจริงๆค่ะ ในจังหวะถัดมานะคะ สีฟ้าเสิร์ฟมาค่ะ คิงดอนริเซลรับนะคะ วาเลนตินแอนเดอร์สันเซตแล้วก็ริเซลนะคะ เข้าไปตีบอลค่ะ แต่ว่าทางสีฟ้ายัง defense ได้นะคะ ชมพู่ก็เซตจ่ายบอลให้เพื่อนไปค่ะ แล้วก็ตบไปโดยคูเปอร์โคจิมะกระโดดบินรับบอลไว้ได้ค่ะ ส่งบอลไปที่ เดลาครูสนะคะ ตบไปหนักๆเต็มแรงเลย แต่ว่าก็ไปติดทางเฮนส์นะคะ ชมพู่เซตจ่ายบอลอีกครั้งหนึ่งค่ะ เซตให้คูเปอร์ไปนะคะ คูเปอร์ตบหนักๆเต็มแรงค่ะ แต่ทางคิงดอนริเซลรับได้นะคะ วาเลนตินเซตอีกครั้งหนึ่ง คิงดอนริเซลตีไป ปรากฏว่าออกค่ะ เป็นแต้มของทางทีมสีฟ้านะคะ มอร์แกนเฮนส์ยกมือบอกเลยนะคะ ว่ามันออกนอกสนามค่ะ ก็สู้กันมันเลยนะ สองทีมนี้ และในจังหวะถัดมานะคะทีมสีส้มเสิร์ฟไปค่ะตอนนี้คะแนนเท่ากันอยู่ที่ ยี่สิบสองต่อยี่สิบสอง ดิกซอนเคาะข้ามไปค่ะตีไม่ถนัดนะคะ ทางฝั่งทีมสีส้มเซฟบอลไว้ได้ค่ะโคจิมะส่งให้ริเซลนะคะริเซลตีไปดิกซอนบล็อกได้แบบโอ้โหเดี่ยวๆเลยค่ะ เป็น monster block ของดิกซอนนะคะก็ทำให้แต้มของทีมสีฟ้านั้นขึ้นนำเป็น ยี่สิบสามต่อยี่สิบสอง ค่ะ นี่นะคะจังหวะสำคัญสำคัญนะคะดิกซอนก็เซฟบล็อกไว้ได้ค่ะ และในจังหวะสุดท้ายนี้นะคะคิงดอนริเซลเสิร์ฟมามอร์แกนเฮนส์รับบอลแรกดีมากเข้าจุดพอดีเป๊ะเลยชมพู่ส่งบอลให้กับคูเปอร์ตบไปโคจิมะกระโดดบินไปรับไม่ทันค่ะ นี่นะคะก็จบเซตที่หนึ่งไปนะคะสุดยอดจริงๆนะคะการประสานงานนั้นลงตัวมากๆระหว่างชมพู่กับเพื่อนร่วมทีมค่ะ มาต่อที่เกมการแข่งขันในเซตที่สองค่ะทางสีฟ้าเป็นฝ่ายเสิร์ฟคิงดอนริเซลรับนะคะเซตเตอร์จ่ายให้คิงดอนริเซลตบค่ะแต่ว่าทางเฮนส์ก็เก็บบอลไว้ได้ชมพู่เซตให้คูเปอร์ค่ะแล้วก็ตีบอลฉีกนะคะลงด้วยค่ะนี่ค่ะเป็นแต้มให้กับทีมสีฟ้านะคะสุดยอดมากๆค่ะ จังหวะนี้เนี่ยชมพู่ก็แก้ไขได้ดีมากๆแล้วคูเปอร์เองก็มีไหวพริบที่สุดยอดจริงๆค่ะ และในจังหวะถัดมานะคะสีฟ้าเสิร์ฟค่ะ อ่ารับบอลแรกไม่ดีนะคะสำหรับทีมสีส้มนะตีไม่ได้นะคะต้องเคาะข้ามมาชมพู่ก็รับบอล เฮนส์นะคะส่งให้ น่าจะส่งให้แดนนี่ดรูนะคะตีไปนี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ เป็นแต้มให้กับทีมสีฟ้าค่ะสุดยอด นี่แล้วเขาก็มีคุยกันนะคะว่าโอ้ส่งบอลได้ดีมากๆเลยนะเฮนส์นี่นะคะ ในจังหวะถัดไปค่ะสีฟ้าเสิร์ฟมาค่ะโคจิมะงัดบอลขึ้นมา มือตบของสีส้มนะคะพยายามที่จะตบเต็มแรงแต่เฮนก็เข้าไปเก็บบอลไว้ได้ค่ะ ชมพู่พรพรรณเกิดปราดเซตจ่ายบอลให้ซาร่าพาสันค่ะ ซาร่าก็ไม่ได้ตบหนักตบแรงแต่ยังได้ยอดไปเบาๆนะคะก็ลงไปที่สนามของทีมสีส้มค่ะเป็นแต้มให้กับทีมสีฟ้าเรียบร้อย และในจังหวะถัดมานะคะทีมสีส้มเสิร์ฟมาค่ะ รับบอลแรกนะคะ ปรากฏว่ารับล้นค่ะแต่ทางทีมสีส้มก็ยังดูงงๆกันอยู่นะคะเคาะบอลข้ามมาทางสีฟ้านะคะมอร์แกนเฮนส์ก็ โยนบอลข้ามไปเฉยๆเลยค่ะมีไหวพริบดีมากนะลูกนี้ต้องขอชื่นชมเฮนส์จริงๆนะคะ ไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรเลยนะคะเคาะบอลข้ามไปแล้วก็กลายเป็นแต้มค่ะ เขาก็ดีใจกันอย่างมากๆเลยนะทุกคน และในจังหวะถัดมานะคะเป็นช่วงแรลลี่กันยาวๆของทีมสีฟ้ากับทีมสีส้มเลยค่ะเดราครูสนะคะพยายามจะตบทำแต้มไปนะคะ แต่ว่าเขาก็เซฟบล็อกไว้ได้นะคะ ตบครั้งที่สองอีกนะคะยังเซฟไว้ได้ค่ะ ชมพู่พรพรรณเกิดปราดจะเซตจ่ายไปให้ใคร อ่าจ่ายไปที่หัวเสานะคะ ให้กับซาร่าพาสันค่ะ ทางทีมสีส้มบุกมาอีกครั้งงัดบอลขึ้นมาค่ะชมพู่ก็กระโดดไปช่วยเพื่อนนะคะซาร่าพาสันเคาะไป นาตาเลียเซตให้ใครเอ่ยเซตให้เดราครูสนะคะยังรับบอลได้อยู่นะคะบอลพลิกเน็ตค่ะยังเล่นต่อกันได้ค่ะ เดราครูสเคาะข้ามมาค่ะเล่นไม่ถนัดนะคะต้องมาตั้งบอลกันใหม่เป็นโอกาสของทีมสีฟ้าค่ะ ชมพู่เซตสวยๆให้ซาร่าพาสันตีไปโคจิมะยังงัดขึ้นมาได้ค่ะ นี่แหละค่ะเป็นช่วงแรลลี่กันยาวๆเลยอะนะคะ เดราครูสเคาะข้ามมา ตั้งกันใหม่ค่ะ ชมพู่จ่ายสามเมตรไปโอ้โหยังอยู่ค่ะทุกคนยังเหนียวค่ะปรากฏว่าดรูเออนี่นะคะคือบอลมันล้นมาแดนนี่ดรูก็ ก็คือตีไปแบบแรงๆเลยนะคะทำให้บอลมันกระเด็นออกนอกสนามไปเป็นแต้มให้กับทีมสีฟ้าค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะทุกคนมันมากๆนะคะแต่บอกว่าโอ้โหทีมนี้เนี่ย ได้เจอดรีมทีมแล้วนะคะเล่นกันแบบเข้าขาสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในช่วงเซตที่สามเลยนะคะ ชมพู่พรพรรณเกิดปราดเสิร์ฟไปค่ะ เดราครูซรับนะคะ นาตาเลียก็เซตจ่ายให้เดราครูซเนี่ยแหละค่ะ รับเองตบเองนะคะก็เป็นแต้มให้กับยานแม่เลยค่ะทุกคนยานแม่เดลาครูซนะคะหนักหน่วงจริงๆค่ะแต้มนี้ต้องให้เขาเลยค่ะ และในช่วงเซตที่สามนี้ก็ต้องขอชื่นชมโคจิมะนะคะวันนี้ซีนของเธอโดดเด่นมากค่ะไม่ใช่แค่ช่วยเพื่อนรับบอลหรือว่าขุดบอลเท่านั้นนะคะยังมีจังหวะสวยๆที่โคจิมะนั้นเซตจ่ายบอลให้เพื่อนด้วยค่ะทุกคนทำได้ทุกอย่างจริงๆนะคะนี่แหละค่ะในจังหวะนี้โคจิมะก็เข้าไปเซตให้นะคะ ปรากฏว่า อ่าคิงดอนริเซลตีไปนะคะกลายเป็นแต้มค่ะทุกคน นะก็ต้องชื่นชมเลยนะคะนักกีฬาจากทางฟากฝั่งเอเชียเนี่ยทุ่มเทกันสุดๆเลยค่ะ และในจังหวะถัดมานะคะก็เป็นช่วงที่ชมพู่ต้องแก้ไขค่ะในเมื่อบอลมันไม่เข้าจังหวะนะคะต้องวิ่งเซตมาอยู่เกือบเกือบท้ายสนามเลยนะแต่ด้วยความสามารถและไหวพริบนะคะก็ส่งบอลไปให้กับเพื่อนได้ทำให้คูเปอร์นั้นตีแล้วก็กลายเป็นแต้มในที่สุดค่ะก็ต้องขอชื่นชมทั้งสองคนเลยนะคะอย่างที่บอกไปนะว่าวันนี้ชมพู่และคูเปอร์นั้นเข้าขากันดีจริงๆค่ะ จังหวะถัดมาทีมสีฟ้าเสิร์ฟไปนะคะสีส้มรับได้นะคะพยายามจะบุกทำแต้ม แต่ก็ยัง defend ได้นะคะ ชมพู่มองและเซตให้คูเปอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะตีไปเต็มแรงโคจิมะนะคะยังเก็บได้ค่ะ วาเลนตินแอนเดอร์สันเซตให้สามเมตรนะคะตีไป ผู้เล่นแดนหลังยังรับได้ชมพู่เซตจ่ายคูเปอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ไปตำแหน่งเดิมเลยนะคะไปที่โคจิมะค่ะปรากฏว่ารอบนี้ต้านไม่ไหวแล้วค่ะสำหรับโคจิมะต้านคูเปอร์ไม่ไหวค่ะก็กลายเป็นแต้มของทีมสีฟ้าไปเรียบร้อยนะคะ นี่แหละค่ะก็คือไฮไลท์การแข่งขันนะคะระหว่างทีมสีฟ้ากับทีมสีส้มเมื่อเช้านี้นะคะสนุกสุดมันจริงๆค่ะ เอาละค่ะแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไรนะคะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะคะต่ายก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายได้ทำคลิปต่อไปค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ